สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิดีโอทางไกลกันนะคะ ขออนุญาตคุณครูเก็บของก่อนนะคะ นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้ว จะมาเช็คชื่อกันนะคะ วันนี้คุณครูก็เขินๆอายๆหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเป็นวันแรกนะสมศรีมาไหมคะสมศรีมา อาโปมา อิทนิดมานะคะ วันนี้ เอ้ย ลืมปาโนเนาะ วันนี้ใครที่อยาก มาเรียนรู้เรื่องโควิดกันบ้าง เพราะช่วงนี้โควิดนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์เลย นี่ มีเรื่องโควิดกับเรื่องอุณหภูมินะคะ ตอนนี้ก็จะยากหน่อยนะเพราะว่า ก็แบบ นี่นะคะ ประเทศที่หนึ่ง ประเทศอีสานนะคะ นี่คือประเทศอีสานนะคะขอมาค่ะ นี่คือประเทศอีสานนะคะ อุณหภูมิถึง 11 อุณหภูมิ ประเทศไทย 23 อุณหภูมิ ประเทศลาว 27 อุณหภูมิ ประเทศจีน 110 อุณหภูมินะคะ แล้วเราก็จะมีรูปโควิดอยู่ตรงนี้นะ ใครมาไม่เห็นครู วงให้ดูดิ นี่นะคะคือรูปโควิดที่ เรากำลัง ต้องใช้ชีวิตแบบห้ามออกไปไหนเพราะว่ารัฐบาลบอกนะคะ นี่ ใครที่ฉีดยาวัคซีนแล้วก็ดีนะคะ ก็ ต่อไปเราจะมาเรียนวิชารอบตัวนะคะ ไปดูวิชารอบตัวกัน วิชารอบตัวอย่างแรกคือต้นไม้ 2 นก ที่ 3 กระต่ายอย่างที่ 4 คน ก็แป๊บนึงนะคะ ขอดูอย่างที่ 5 ก่อนนะ ขอหาอย่างที่ 5 นี่ค่ะ อย่างที่ 5 เครื่องบิน ค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องบวกเลขนะคะ2บวก9เท่ากับ11แล้วก็มีรองเท้านะคะ เป็นรูปอิโมจิครูนะคะ ก็จะแบบเป็นแบบนี้นะ นี่เรามาเรียนภาษาไทยกันดีกว่าเนาะ เริ่มกันเลย มาดีกว่า